Lambretta allRIDE ครับ สวัสดีครับ ผมเต้ ปิติศักดิ์นะครับ หรือว่าหลาย ๆ คนอาจจะคุ้นเคย อาจจะต้องเป็นรุ่น 90 หน่อยนะ อาจจะรู้จักผมในนามเต้ไอ้ฟัก
นะ <laughs> โอเค
ไม่ได้ด่าใครนะ
ใช่
เป็นหนังเรื่องไอ้ฟักนานมากแล้ว
ได้ครับหรืออาจจะเห็นกันในอีส้มสมหวังผมภาพจำผมคืออีส้มสมหวังเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเอาปากคอไปแล้ว อร่อย
พี่ อะไรที่ทำให้ตัดสินใจเลือก G350 ครับพี่
พูดถึง Lambretta ก่อนนะครับทำไมผมถึงเลือก
ครับ
Lambretta เพราะว่าจริงๆ
ครับ
Lambretta มันก็เป็นเหมือนรถตำนานอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะ
ครับ
ที่แบบอยู่ในบ้านเราแบบเนิ่นนานแล้วอะแล้วผมเองก็รู้สึกว่าคือเราเคยอยากจะซื้ออยากจะใช้เมื่อก่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่สมัยเรียนน่ะตอนที่ยังเป็นตัว V เก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นอกจากหาอะไรยากแล้วกระตังไม่พอด้วยก็เลยเลิกเล่นครับ
อืม
ไม่มีโอกาสเล่นตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเราก็มันก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะที่เราก็จะเห็นกันบ่อยๆสกูตเตอร์แวะเวียนไปทางนู้นบ้าง
ครับ ครับ
แต่สุดท้ายใจมันก็ยังติดอยู่กับ Lambretta เนี่ยนะครับ
อืม
เราก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวรอเวลาดีกว่า แล้วก็ดีใจมากตอนสักปี 2018 ใช่ไหม Lambretta เข้ามาในไทย
ครับครับ ครับ
ก็อาจจะเป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้ เข้ามาอยู่กับ Lambretta บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะความตั้งใจของเราเนี่ยอยากจะใช้
อืม
Lambretta มาตั้งเนิ่นนานแล้วแหละ
ครับ
แต่ก็ดูหลายรุ่นนะจริงๆชอบทุกรุ่นเลย
ครับ
ทั้งตัว V ทั้งตัว X ทุกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าด้วยความเป็น Lambretta ความรู้สึกของเรามันกลับไปตอนเด็กอะที่ว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นรถที่มันโดดเด่นอยู่แล้วอะ
ครับ
ด้วยสไตล์ของมันด้วย feeling ของเขาที่มันเหมือนกับเป็นผู้บุกเบิกอะมันเป็น
ครับ
engineer ของการที่ทำให้คนอื่นเขาทำตามอะ
อืม
พอมา gen ใหม่แบบนี้ก็เหมือนกัน เรารู้สึกว่าอันนี้แหละคือ original
ครับ
อันหนึ่ง
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่มันจะ original ได้ไปมากกว่านั้นอีก มันก็ดันมี G350 ขึ้นมา
ครับ
แล้วดันเป็น two-tone แบบนี้ด้วย
<laughs>
แล้วเราก็ชอบแบบแนว mod อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนก็ฟังพวก Oasis พวก Brit Rock อะไรอย่างนี้แล้ว Britpop อะไรอย่างนี้แล้ว
อื ม อื ม
มันก็เลยกลายเป็นว่า
เจอเนื้อคู่เหมือนเจอเนื้อคู่
เจอเนื้อคู่ เหมือนแต่งงานไปแล้วแล้วไปเจอสาวอีกคนน่ะ ก็เลยต้องมีกิ๊กไง
<laughs> ได้เลย <laughs> ได้
ล้อเล่นล้อเล่นมี 3-4 คันแล้วที่บ้านแต่ว่ามันก็ต่างสไตล์กันหมดเลย
ครับ อืม
เพราะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่เป็นเราเหมือนกัน
ครับ แล้วทำไมถึงเลือกออกกับ allRIDE ครับพี่
ตัวแทนจำหน่าย Lambretta เนี่ยมีหลาย
ครับ
ๆ เจ้า ผมไม่ได้บอกว่าเจ้าไหนดีไม่ดีนะ แต่ allRIDE ที่ทำไมผมถึงมาออกที่นี่ส่วนหนึ่งสำคัญมากเลย คือเขาให้รายละเอียดข้อมูล โดยเฉพาะเรื่องราวของ Lambretta อยากให้เข้าไปดูนะ มันจะมีลิงก์อะไรนะ
ครับ
Lambretta allRIDE ใช่ไหมแล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆ
ครับ
นานามากมายทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อไอการที่เราจะซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ก็ชอบแบบนี้สีนี้เอาคันนี้เลย
ครับ
มันทำให้เราได้ศึกษาอะไรได้อีกหลายๆหลายๆอย่างหลายๆส่วน
อืม
รวมไปถึง พนักงานเซลล์ก็น่ารักด้วยนะครับ ที่จะให้รายละเอียดต่างๆ ให้คำปรึกษาอะไรต่างๆนานาให้กับเราได้แบบดีมากอย่างน้องน้ำฝนอย่างเงี้ยนะครับ
ได้ครับ หรือว่าก็จะเป็นพี่อ้น
หรือว่า พี่อ้นด้วยนะครับ
เนาะ
ก็น่ารักเหมือนกันนะครับเขาก็ช่วยทำงานเนาะผมเลยรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นครอบครัวสำหรับ allRIDE Lambretta เนี่ยนะครับ
ครับ ใช่ ครับผม
แล้วอีกอย่างที่สำคัญที่สุดก็เรื่องของข้อมูลที่มันครบครัน
ได้
การบริการก็สบายใจนะฮะแล้วใกล้ๆบ้านด้วยแบบนี้
ได้
เพราะว่าเขามีอยู่ เรียกว่าเป็น หัวเมืองอะตรงจุดหลักๆนะครับ
ใช่
ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปหาเข้าไปคุยกันได้ครับ ถ้าไม่สบายใจเรื่องอะไร
ได้มีอะไรจะฝากให้กับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ไหมครับพี่
ฝากไปถึงคนที่ตัดสินใจอยากจะมี Lambretta เป็นของตัวเองสักคันหนึ่งตอนนี้นะครับ ผมเชื่อว่าจริงๆ แล้วคุณอาจจะดูกับแบรนด์คู่แข่งหลายๆแบรนด์นั่นแหละ เป็นข้อเปรียบเทียบเป็นเรื่องปกติของลูกค้าครับ เราในฐานะลูกค้าเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ได้เปรียบมากเลยนะ การที่จะซื้ออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณอยากได้ความแตกต่าง ได้ตำนานที่มันสามารถขี่ได้จริง ๆ พร้อมกับสไตล์ที่เหมือนกับศิลปะ ที่ออกมาจากโรงงานด้วยนะครับเราอยากจะไปเติมแต่งให้เขากลายเป็นสไตล์ของเราแบบไหนอีก อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลย ผมคิดว่า Lambretta ทุกรุ่นมีรายละเอียดให้คุณได้เล่นได้ดูได้ทำกับมัน ให้กลายไปเป็นรถในแบบสไตล์ของคุณเองจริง ๆ รวมไปถึง G350 ที่ผมออกในวันนี้ ผมก็รู้สึกแบบว่านี่ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งอันนี้แอบตั้งชื่อเป็นน้องมิกกี้
น้องมิกกี้
อาจจะเป็นมิกกี้ในสไตล์ที่แบบ Lambretta เป็น mod หน่อยหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของผมต่อไปในวันข้างหน้า
<laughs> ครับ
แต่ถ้าคุณอยากจะสนุกการที่สร้างสไตล์มอเตอร์ไซค์ให้กับตัวเอง ผมแนะนำ Lambretta allRIDE ครับ
มีโอกาสถ้าสมมติว่าจัดทริปจัดอะไรมีโอกาสได้ไปร่วมกันจะไปไหมครับพี่
ครับ แน่นอนเพราะว่าถ้าเกิด คือกลุ่มคนที่ชอบอะไรแบบเดียวกันเนาะเวลาเรามาคุยผมว่าคุยได้ทั้งวันน่ะ
ครับ อืม
ออกทริปไปค้างไปแคมปิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันคือความสุขอย่างหนึ่งในการที่เราไม่ใช่แค่ได้ครอบครองรถมอเตอร์ไซค์ที่เราชอบเท่านั้น
ครับ
เรายังสามารถ enjoy กับกลุ่มสังคมของเราที่ชอบแบบเดียวกัน ได้รับคำแนะนำและได้ให้คำแนะนำ
ครับ
มันคือการ enjoy life อย่างหนึ่งผมว่านะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็เจอกันในทริปหน้า
สามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
ก็มี IG มี Facebook ครับ ก็ตามชื่อเลยครับ ปิติศักดิ์เยาวนานนท์เป็นภาษาอังกฤษนะ เดี๋ยวก็จะเห็นคันนี้อยู่ในนั้นด้วย จริงๆ ยุคสมัยนี้มันก็แบบจริง ๆ งานมันเยอะมากนะหมายถึงว่างานที่ได้ทำเอาไว้เนี่ย
ครับ ครับ
แต่ว่าทีนี้มันก็หลายช่องทางยังไงก็ฝากติดตามมันครับ
ใช่
ก็ยังคงเป็นไอ้ฟักตัวนี้แหละแต่จะเป็นฟักแบบไหนฟักภาษาไทยฟักภาษาอังกฤษเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปผมว่าได้ enjoy กันครับ
<laughs> แน่นอน แน่นอนยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เต้มากนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับยินดีครับผมขอบคุณ